สุนัขพันธุ์ปอมนะครับมาอาบน้ำสางขนแล้วก็ตัดขนนะครับ วันนี้เจ้าของอยากได้ทรงเป็นทรง หมีเท็ดดี้นะ แต่ว่าหมีเท็ดดี้ผสมกับทรงบูเป็นยังไงหมีเท็ดดี้ผสมกับทรงบู อยากได้หน้ากลมนะครับ แล้วก็ตัวไม่สั้นมากเหมือนกับทรงบูนะครับ ตัวให้เท่าๆกับ ทรงเท็ดดี้อาจจะสั้นกว่าเท็ดดี้ปกติ แล้วก็ให้มันมีคอ แล้วก็หน้ากลมนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าน้องตัดขนเสร็จแล้วเป็นยังไงนะครับ
น้องเสร็จแล้วนะคะ อันนี้เป็นทรงอะไรคะช่าง
ทรงบูยาวค่ะ
เป็นทรงบูยาวนะคะ นี่
ใช่
เป็นกลมๆอย่างนี้นะคะ กลมๆแต่ไม่สั้นนะคะ ไม่สั้นมากนะคะ ร้านอาบน้ำตัดขนน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมขค่ะเบอร์โทรศัพท์ 0866404443 ค่ะ ID Line 6404443 ค่ะ มาใช้บริการกันเยอะๆนะ ที่ร้านเราเปิดให้บริการทุกวันนะคะ มีบริการรับส่งด้วย แต่จะมีเฉพาะวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะ
น้องปอมนะครับมาอาบน้ำสางขนตัดขนเป็นทรง หมีเท็ดดี้นะครับ แต่ว่าเจ้าของขอเอาสั้นหน่อยเป็นหมีเท็ดดี้ที่กึ่งๆจะเป็นทรงบูนะครับ เพื่อให้มีหน้ากลมด้วยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าน้องตัดขนเสร็จแล้วเป็นยังไง แต่ขนน้องค่อนข้างพันกันเยอะนะครับ พันกันแน่นตรง ด้านในนะครับ เดี๋ยวเราสางขนให้ก่อนนะ โอเค เดี๋ยวมาดูกันครับว่าน้องตัดขนเสร็จแล้วเป็นยังไงนะ พี่ช่างกำลัง ตัดขึ้นทรงไว้นะครับ ตัดกรรไกรขึ้นทรงไว้ แล้วก็และนี้เป็นขนที่สางออกมาได้จากตัวน้องนะครับ เป็นขนที่เป็นก้อนสังกะตังติดแน่นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า น้องตัดขนเสร็จแล้วเป็นยังไงนะ สังกะตังนี้ต้องเอาออกนะครับ ไม่งั้นมันจะเก็บความอับชื้นไว้ที่ผิวหนังและขนทำให้เกิดผื่นแดงผื่นคันแล้วก็กลิ่นอับนะครับ มันจะอาบน้ำไม่สะอาด แล้วก็เก็บสะสมความร้อนในร่างกายด้วย เดี๋ยวว่าตัดขนเสร็จแล้วเป็นยังไง น้องปอมตัวนี้เสร็จแล้วนะครับ แต่เป็นทรงเท็ดดี้กึ่งบูนะครับ หมายถึงว่าเป็นทรงเท็ดดี้ตัวยาวหน่อย แล้วก็ เป็นทรงบูก็คือมีหน้ากลมนะครับ อันนี้เป็นทรงประยุกต์นะครับ ทั้งเท็ดดี้ทั้งบีทั้งบูนะครับ แล้วก็พี่ช่างกำลังแต่งอีกตัวหนึ่งเป็นทรงเดียวกันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าตัดเสร็จแล้วเป็นยังไง
น้องเสร็จแล้วนะคะ อันนี้เป็นทรงอะไรคะช่าง
ทรงบูยาวค่ะ
เป็นทรงบูยาวนะคะ นี่
ใช่
เป็นกลมๆอย่างนี้นะคะ กลมๆแต่ไม่สั้นนะคะ ไม่สั้นมากนะคะ ร้านอาบน้ำตัดขนน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมขค่ะเบอร์โทรศัพท์ 0866404443 ค่ะ ID Line 6404443 ค่ะ มาใช้บริการกันเยอะๆนะ ที่ร้านเราเปิดให้บริการทุกวันนะคะ มีบริการรับส่งด้วย แต่จะมีเฉพาะวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะ